จริงเหรอ อันนี้คือเราเปิดเหมือนเดิมเลย ใช้ซอฟต์แวร์ในการทำคลื่นอีกลูกหนึ่งนะครับผม อยู่ตรงนี้ยังได้ยินเลยอะเสียงมันดังมาก อันนี้ก็เปิดสุดมาให้เพื่อนๆฟังกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI More แล้วก็ gadget ของเราวันนี้นะครับผมหูฟัง flagship ของทางเสี่ยวมี่เลยนะครับผมปกติจะมีแต่พวกเรือธงมือถือใช่ไหมวันนี้เราอยู่กับเรือธงในส่วนของหูฟังกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบตัดเสียงจริง ๆ เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นให้ดู นี่ภายในกล่องเปิดมาปั๊บอ้าวว่างเปล่า เราก็ได้เอาไปใช้มาสักหลายวันแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยจะมีตัว ear tip มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คู่มืออยู่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นสายชาร์จ Type C นั่นเองสามารถเอาออกมาได้นะ ตัวคู่มือเนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมมีรูปภาพเยอะแยะ แล้วก็ ear tip ตรงนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเป็นเคสไปในตัวเลยนะ ที่เขาแถมมาเนี่ยก็จะมีทั้ง S L แล้วก็ M เนี่ยก็คือจะใส่มาให้อยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็ถอดเปลี่ยนได้ง่ายมากๆเลยดูสิสวยงามมาก
Okay.
Type C อันนี้สายให้มายาวมากๆใช้ utilize กล่องได้ค่อนข้างแบบครบเลยอ่ะมีประโยชน์มากตัวนี้ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฮไลท์นะ มาดูกันหน่อยดีกว่าด้านหลังปุ๊บเขาก็จะบอกมา up to 40 decibel hybrid ANC เดี๋ยวเราจะใช้ไปทั้งคลิปเลยนะ จะเป็น active noise cancelling นั่นเอง แล้วก็จะมี passive noise cancelling PNC ไม่ค่อยได้ยิน PNC นะ ตัว passive เนี่ยก็คือเวลาทำหูฟังหรือว่าเป็นพวกอะไรที่ครอบหูอย่างเงี้ยเป็นการปิดไม่ให้เสียงโดยรอบหรือว่าเสียงข้างนอกเนี่ยเข้ามาในหูนะ แต่ว่าตัวนี้ Active เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ ในการใช้ซอฟต์แวร์ของเขาไฮไลท์อย่างที่ 2 ก็จะเป็น 11 Dynamic Driver ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ 11มิลลิเมตรเลย Support Wireless Charging อันนี้ก็ใช้เป็นตัว Reverse Charge ของพวก Xiaomi 11 หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันมี Reverse Charge อะเอาไว้ข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ชาร์จอย่างนี้ได้เลยนะครับผม Fast Charging แล้วก็ Long Life Battery ก็ได้ประมาณ 7 ชั่วโมงเลยนะ อันนี้แค่ตัวหูฟังนะ ไม่รวมกับตัวเคสด้วย แล้วก็จะเป็น Dual Device Connectivity ก็สามารถใช้ 2 เครื่องได้เลยนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มาดูของจริงกันเลยดีกว่า เดี๋ยว ขอตัวเช็ดก่อน คือมันออกจากค่อนข้างเก็บรอยนิ้วมือได้ง่ายนิดนึงนะ เราก็เปิดเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดปุ่มรีเซ็ตข้างล่างจะมีไฟสีขาวบนนี้ด้วย อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น Type C นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ข้างๆเลยแล้วกัน อ่ะ มันดูสวยหรูแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะสำหรับหูฟังตัวนี้เหมือนไข่ไดโนเสาร์ตอนเด็กเลยอ่ะ มาดูของจริงกันหน่อยดีกว่า เปิดขึ้นมา โอ้โห pop-up card ขึ้นมาเลยสวยงามแล้วก็รวดเร็วมากๆ เบลอจัดเลยในกล้อง นี่ก็จะเป็นไฟสีเขียวนะครับบอกสถานะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดค้างตรงนี้ สีขาวมันจะขึ้นมานะครับผมข้างบนก็คือการรีเซ็ตนั่นเอง ใช้งานง่ายนะครับผมรีเซ็ตปุ๊บก็แค่กดมาเชื่อมต่อแค่นี้เอง คือแบบว่าไม่ต้องกลัวการรีเซ็ตยากเหมือนแต่ก่อนและ Factory Reset อะไรก็ทำง่ายๆเลยตัวนี้ นี่แล้วก็กดเชื่อมต่อเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะนี่ดูเรียบหรูโมเดิร์นมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยน ear tip ก็ง่ายๆ ก็จะมีไมค์ตรงนี้เนาะข้างหลังเราก็จะมีข้างล่าง แล้วก็จะมีด้านในตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เอาไว้ทำการ Active Noise Cancelling นั่นเอง แล้วก็การใช้งานหรือว่าการบีบนะก็บีบแบบนี้มันจะมีเสียงปุ๊กปิ๊กนิดนึงครับผม เพื่อนๆก็ลองไปใช้ Active Noise Cancelling ในช็อปกันได้นะครับผมน่าจะเห็นความต่างกันเลย
Okay.
ดูในคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ตัวนี้อาจจะต้องหาเคสมาใส่หน่อยนะครับผม เพราะว่าเขาจับรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเคสนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาเลยสวยงามมาก เฮ้ยชุบนี่ แล้วก็ pop-up ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมแบบข้างๆนี่แหละ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือเสี่ยวมี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องโหลดแอป Xiao i เสี่ยวไอเลยนะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่ากดค้างที่รูปบลูทูธนะปุ๊บเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะเขียนว่า aptX Adaptive ด้วยนะ ก็จะเป็นชิปของ Qualcomm เนาะก็ค่อนข้าง low latency แล้วก็ความหน่วงน้อยมากๆ ใช้เล่นเกมนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะอ่ะตรงที่เราจะพาไปดูนะครับผมก็กดไปที่ตัวหน้าต่างของมันปุ๊บ นี่ไม่ต้องโหลดแอปเลย แล้วมันก็ขึ้นมาแบบว่าการ setting ต่างๆนะแล้วก็มีเฟิร์มแวร์แล้วก็จะมีการอัปเดตมีแบบว่าตรวจสอบใบหูมีอัตโนมัติปรับแต่งการกดการบีบ แล้วก็คำสั่งต่างๆ ได้นะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่มันอยู่ตรงคำว่าปิดใช่ไหมด้านขวาเลย เราไม่ได้กดอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ที่หูเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันปุ๊บมันจะมาอยู่ที่การตัดเสียงรบกวนนะ ลองดู นี่เห็นไหมง่าย ๆเลยนะครับโอ้ เรานี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วเสียงข้างนอกเสียงพัดลมเสียงแอร์เราหายไปหมดเลยอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับมาได้ยินเหมือนคนปกตินะ ก็แค่ทำการบีบตรงนี้ปุ๊บมันจะมีเสียงตึ๊กนิดนึงนะ นี่มันก็จะกลับมาที่โป่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานจากในแอปใช้ง่ายๆเลย หรือว่าจะมากดเองก็ได้ตรงนี้ มันจะมีนะครับผมโป่งแล้วก็ปรับคุณภาพวิดีโอด้านซ้ายปุ๊บกดเข้าไป ได้ยินเสียงข้างนอกอยู่นะ แต่ว่าจะปิดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีสมาธิอยากจะได้ยินแต่เสียงเพลง
Okay.
หรือว่าเปิดอะไรซาวแท็กไปเนี่ย ที่จริงไม่ต้องเปิดอะไรก็ได้ แค่ใส่ตัวเนี้ยแล้วก็เปิด Active Noise Cancelling อ่ะเหมือนกับเรานั่งทำงานแล้วก็ไม่มีอะไรมาแบบนี่ไงมาแล้วเลือกระดับด้วยว่าจะให้มันตัดเสียงเยอะน้อยแค่ไหนนะ มันจะเขียนว่าที่ทำงานรายวันแล้วก็เครื่องบิน แต่ที่เขาตัดเสียงเนี่ยก็ประมาณ 40 เดซิเบลนะ ไม่ได้ตัดแบบว่าตัดโอเค อย่างเงี้ยยังได้ยินอยู่ ก็จะได้ยินแบบว่าอื้อๆนะ ไม่ได้แบบได้ยินแบบถ้าเกิดว่าโปร่งใสเงี้ย โอเค อันเนี้ยได้ยินเต็มเสียงเลย แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในปิดก็คือไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ถ้าเกิดเราถอดออกแบบนี้ปุ๊บ อ่ะมันก็จะเข้าโหมดปิดอัตโนมัติเลยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องกดอะไรเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะกลับมาในโหมดล่าสุดที่เราตั้งเอาไว้นะ สมมติว่าเนี่ยล่าสุดเราตั้งเอาไว้เป็น Active Noise Cancelling ถ้าเราจะเปลี่ยนก็แค่กดในด้านหนึ่งก็ได้ นี่ มันก็จะไปโป่งให้อัตโนมัติเลย อันนี้เราสามารถมาตั้งได้หมดเลยนะ ว่าจะให้บีบครั้งหนึ่งบีบ 2 ครั้งหรือว่าบีบ 3 ครั้งให้มันทำอะไร ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นการแตะหรือการทัชการสัมผัสอะไรนะ มันจะต้องบีบไปที่โคนปลายหูนิดนึงนะเนี่ยนี่มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องบีบแรงนะ แค่บีบนิดเดียวอ่ะให้มันรู้สึกมันจะได้ยินเสียงติ๊ก ตุ๊กอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะการจะมาตั้งค่านะครับผมก็มาตรงนี้ท่าทางแล้วก็กดเข้าไปเลยนี่มันสามารถตั้งได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ยกดหูฟังด้านซ้าย2ครั้งด้านขวา2ครั้งด้านซ้าย3ครั้งแล้วก็กดซ้ายแล้วก็กดค้างด้านซ้ายกับขวานะครับผมนี่คือสามารถตั้งได้เลยนะเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกมาให้ว่าจะให้มันทำอะไรนะแล้วก็การกดค้างก็สามารถมาเลือกโหมดได้นะครับผมว่ากดค้างแต่ละข้างเนี่ยจะให้มันทำอะไรเนาะในหน้าต่างนี้เขาก็จะบอกปริมาณแบตซ้ายขวาแล้วก็ตัวเคสมาให้ด้วยนะแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะมีโหมดรับสายอัตโนมัติด้วยแต่ว่าเราปิดไปนะทดสอบความพอดีของหูสามารถกดไปแล้วก็ให้มันเล่นเพลงเราก็สามารถมาปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ให้มันเข้าหู นี่เหมือนกับดิสนีย์เล่นเสียงในนี้เลยมันจะเป็นเสียงคล้ายๆประมาณนั้นเลยนะแล้วก็กดเริ่มใหม่ก็ได้หรือว่ากดเสร็จสิ้นก็ได้ของเราเนี่ยจัดท่าทางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อไม่มีหูฟังเรามาค้นหาหูฟังก็ได้นะมันก็จะส่งเสียงดังเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเรากดไปเนี่ยมันก็จะเตือนมาเลยนะว่าเราใส่อยู่หรือเปล่าให้เราถอดออกก่อนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียหายได้นะครับผมหูของเราแก้วหูเนาะมันจะส่งเสียงออกมาดังมากๆแล้วก็กดทั้งสองดูกันหน่อยดีกว่าปุ๊บ นี่ไงเสียงดังมากเลยนะเนี่ยแบบถ้าเกิดว่าเราเอาไปไกลๆก็ยังได้ยินอยู่นะอันนี้คือแบบว่าอยู่ในแก้วหูผมนี่คือแบบเละแน่ๆข้างบนนะครับผมก็จะมีเสียงโทรศัพท์เสียงมีเดียอะไรพวกนี้ก็สามารถมาตั้งค่าได้เลยนะแล้วก็ที่เราชอบมากเลยเนี่ยก็เอาไว้เป็น ANC แล้วกันมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าตัว Active Noise Cancelling เนี่ยมันทำงานกันยังไงนะก็ไม่เหมือนกับ Passive ใช่ไหมที่มันหาอะไรมาอุดรูหูหรือว่าหาอะไรก็ตามที่มันทำให้ไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอกอ่ะก็คือตัวเนี้ยมันจะใช้ไมค์ตรงนี้ด้านนอกในการจับเสียงรบกวนต่างๆนะแล้วเขาก็จะใช้ซอฟต์แวร์ในการทำคลื่นอีกลูกหนึ่งนะครับผมในการหักล้างเสียงรบกวนนั่นเองแล้วเขาก็จะมีไมโครโฟนด้านในอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคลื่นที่เขาหักล้างกันไปแล้วเนี่ยแล้วก็ทำเป็น Active Noise Cancel เราได้ยินกันในรูหูนั่นเองนะครับผมนี่ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับว่ามีคลื่นลูกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอาคลื่นอีกลูกหนึ่งอ่ะมาชนกันมันก็จะกลายเป็นเส้นตรงแล้วก็หักล้างกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเพลงฟังกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวผมเป็น QC ให้ก่อนเอาเพลงไหนดีโอเค Pyro Remix ตรงนี้ก็เบสแน่นมากๆใส่หูฟังกันด้วยนะครับผมจะได้เสียงเบสที่แน่นๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใส่ในหูเนี่ยแล้วก็เปิด Active Noise Cancelling อ่ะมันจะได้ยินแต่ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เบสแน่นมากๆเลยนะครับผมอันนี้คือเราเปิดดังสุดเลยตะกี้โอเคกลับสู่โลกส่วนตัวเรียบร้อยอันนี้เราก็ตั้งคำสั่งเอาไว้ในการคลิกทีนึงแล้วก็ให้มันเล่นเพลงใช่ไหมนี่เขาก็จะเล่นเพลงให้เรียบร้อยโอ้โห ตายลืมแก้วหูแทบแตกตะกี้คือเราเปิดดังสุดเอาไว้ให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมโอ้โหเละเลยตะกี้คือมันดังมากๆเลยนะมันดังแบบ ดังถ้าเกิดว่าใช้ในหูคนนี่คือเปิดสุดคงจะ เอาไว้ใช้หาของแล้วกัน แบบว่าเวลาตัวนี้มันหายอ่ะมาฟังกันต่อหน่อยดีกว่า กดอีกทีนึงปุ๊บ มันก็จะหยุดนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาทดสอบหูฟังกันหน่อยดีกว่า ตัวไมค์เนี่ยจะใช้จากตัวนี้นะ
แล้วก็ตัวเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับผมก็จะออกมาจาก Xiaomi Flipbuds Pro เลย แล้วก็ปลายสายหรือว่าคู่สายเนี่ยก็จะใช้เป็นมือถือทั่วไปนะไม่ได้ใส่หูฟังเราก็จะใช้เป็นของ iPhone 11 นั่นเองลองฟังดูกันนะครับผมว่าเสียงที่ได้ยินเป็นยังไงกันบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากตัว Xiaomi Flipbuds Pro กันบ้างมาแลกกันหน่อยฮัลโหล test 1 2 3 4และนี่คือเป็นเสียงที่ได้จาก Xiaomi Flipbuds Pro นะเราก็ใส่ไปในหูได้สองข้างเลย มาดูกันดีกว่าว่าเราใช้โหมดอะไรกันอยู่นะเนี่ยเราก็ลืมเหมือนกัน เราอยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับผมแล้วก็เป็นโหมดเครื่องบินเลยก็คือตัดเสียงรบกวนเยอะที่สุดนะ
อ่ะตอนนี้ก็รับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบก่อนตอนนี้เราใช้เป็นตัว Flipbuds Pro ได้ยินหรือเปล่าฮัลโหล test โอเค เดี๋ยวเราใช้เป็นโหมดโปร่งอยู่นะ ตอนนี้ก็คือได้ยินเสียงรบกวนภายนอก ได้ยินเสียงเพลงจากข้างนอกเบาๆใช่ไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดกันบ้าง ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงต่างกันบ้างปะ เปิดเพลงอยู่ไม่ได้ยินเลยเหรอ จริงเหรอ อันนี้คือเราเปิดเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอาไว้ที่เดิมเลย ไม่ได้ยินเสียงจากเพลงเลยเหรอ <laughs> จริงดิ คือแบบว่าไว้ที่เดิมเลยอ่ะ อันนี้คือเราแค่เปิดเพลง Active Noise เอ้ย เปิดแบบโหมด Active Noise Cancelling อ่ะ เหมือนปิดเสียงไปเลยเหรอ โอเค โหดมากตัวนี้จะเป็น Active Noise Cancelling ของ Xiaomi Flipbuds Pro นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาใช้เป็นแบบว่า 2 device กันบ้างดีกว่า ตอนแรกที่เราเซตไปเนี่ย ก็จะมีแค่ตัว Xiaomi 11 ที่เราเชื่อมต่ออยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมารีเซ็ตแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะ ตัวนี้ทำง่ายมากๆเลยรีเซ็ตก็ง่ายด้วย อันนี้เราไม่จำเป็นต้องยกเลิกการเชื่อมต่อนะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราอาจจะแคปหน้าจอเป็นตัวมือถือแทนแล้วกัน แล้วตัว MacBook เดี๋ยวเราบอกว่าทำยังไงนะ ตรงนี้มันก็เชื่อมต่ออยู่เนาะ เราก็ทำการรีเซ็ตง่ายๆเลยนะครับผม นี่เปิดขึ้นมา มันก็จะ pop up ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ Flipbuds Pro เสร็จสิ้น แล้วก็ด้านล่างนะ ก็คือกดปุ่มให้มันทำการรีเซ็ตเนี่ย มันจะมีปุ่มสีขาวขึ้นมาตรงนี้ข้างในนะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าตัวในมือถือของเราเนี่ยมันก็ยกเลิกแล้วก็ทำการเชื่อมต่อใหม่นะ กดเข้าไปเลยปุ๊บ มันก็กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับผม นี่เราก็กดเสร็จสิ้น อันนี้เราก็ได้ device แรกแล้วใช่ไหมแล้วก็จังหวะที่2นะครับผม MacBook มองไม่เห็นไม่เป็นไร เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม กดจนกว่ามันจะมีปุ่มสีขาวขึ้นมา นี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม กดแค่ประมาณ 2 วินิดหน่อย แล้วก็มาที่ Flipbuds Pro ตรงนี้กด Connect ปุ๊บ แล้วจังหวะนี้นะครับผมเราก็กดเชื่อมต่อในตัว Xiaomi 11 เหมือนกัน แล้วก็กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับผม แล้วก็ตัว MacBook ของผมเนี่ยก็ Connected เชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับผมตัว Xiaomi 11 เราก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเวลาเราใช้งานน่ะเราก็แค่ใส่หูฟังเราก็เล่น device ได้ปกติเลย อะไรที่มันเล่นอยู่ตอนนั้นมันก็จะให้เสียงจากตอนอันนั้นนะครับผมสมมุติว่าเราเนี่ยเล่นตัวมือถือแล้วกัน นี่ก็กดเข้าไปใน TikTok แล้วกัน เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงแล้วนะ รีวิวของเราเอง โอ้
ผมเพิ่งเปิดตัวแล้วก็ใช้งานมาได้ประมาณที่2 อาทิตย์แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นตัวเรือนของเขาเลย
ลืมเบาเสียงอีกแล้ว เนี่ยเสียงก็จะได้จากตัวนี้แล้วนะ
ตัวขอบเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะฟังเสียงจาก MacBook เราก็ไม่ต้องปิดหรือว่าสลับอะไรเลยนะเราก็แค่กด เสียงจาก device อื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสลับให้อัตโนมัติเลยนี่มาแล้วก็จะเป็นเสียงจาก MacBook เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเข้าจากตัวนี้ดูบ้างดีกว่า Xiaomi 11 นะ แล้วก็กดเพลง โอเคมันจะใช้เสียงจากตัวนี้อยู่นะแต่มันก็จะมีสัญญาณตู้ตุงบอกมาว่าคล้ายๆกับสายเข้าอ่ะแต่เหมือนกับอันนี้จะเล่นแต่ก็ไม่เล่นนะครับผมเราจะต้องทำการปุ๊บ pause ตัวนี้ไปก่อนแล้วก็มากด play จากเจ้าตัวนี้มันก็จะทำการสวิตช์ให้อัตโนมัติเลยนี่เสียงก็จะเข้าแล้วนะครับผมคือแบบว่าใช้งานง่ายมากๆเลยไม่จำเป็นต้อง setting แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้2 device แบบผมอย่างนี้เนี่ยก็ทำการตัดต่อเล่นเพลงเสียงอะไรจะมาจากทางไหนเนี่ยก็ไม่ต้องทำการสลับเลยนะครับผมคือเยี่ยมมากๆเลย เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆมาฟังเสียงจากตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมตอนนี้เราก็เปิด Call of Duty มาแล้วก็นี่มาโอเคยืนยันลุยกันเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นเสียงจากเจ้าตัวเกมเลยนะนี่ส่วนเสียงที่ได้ยินอีกไมค์หนึ่งเนี่ยจะเป็นเสียงผมนั่นเอง
Okay.
ผมไม่ได้ใส่นะอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเลยอะเสียงมันดังมากอันนี้ก็เปิดสุดมาให้เพื่อนๆฟังกันเลยอ่ะลุย ชึบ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  โอเคเรียบร้อยเอ้ยเอาศัตรูเหรอเนี่ย นี่ก็เล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมเสียงก็มีดีเลย์บ้างนะแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไร เฮ้ยชุบอายา อ้าวหมดของหมด โอ้โหเรียกพี่ว่าเซียนเลยดีกว่าขนาดนี้ไปส่งโดรนเข้าไป ฮึบ เหมือนกับว่ากระสุนใกล้จะหมดแล้วเปลี่ยนปืน อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด นี่ โหจังหวะนี้แหละ triple kill ไป <laughs> เรางงมากเลยเราจะไปกด เปลี่ยนกระสุนเป็นยิงตลอดเลย นี่มาสิ เฮ้ยกดไปโดนกดไปโดน เละครับผมบอกเลย
Napalm deployed.
ไปนาปาล์มลงไป
Keep on them. We're winning this one.
โอ้โหนาปาล์มคิวนาปาล์มเขาไม่ให้เล่นไม่ใช่เหรอ <laughs> เรียบร้อย โอ้โหจบเร็วเหลือเกินเฮ้ยทีมเรานี่ยังโหดเลยนะเนี่ย คือตะกี้เรายังไม่ตายเลยสักตัวใช่ป่ะเกมนี้ ไอ้ยะ เรานี่เจอแล้วคนแบกโอเคครับผมและนี่ก็จะเป็นเสียงที่ได้จากหูฟัง Xiaomi Flipbuds Pro นะครับผม Flipbuds Pro เฮ้ยเรานี่ตัวแบกนี่นะโอ้โหมันโหดจังเลยอ่ะคนเนี้ย <laughs> ราคาขายนะครับผมก็จะ 5,699 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่า Early Bird ก็อยู่ที่ 5,199 บาทเท่านั้นเองก็จะราคาถูกลงมา 500 บาทเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย